หาคลิปกินกันนะครับ สวยๆเลย สวัสดีครับผม
นี่ครับ
วันนี้อยู่บรรยากาศ
สวัสดีครับ
ทะเลเลยครับวันนี้มีปลาเผาครับปลานิลเผาแล้วก็ ตำส้มครับแล้วก็
น้ำหกน้ำหก
ขนมจีนครับ
น้ำหกน้ำหก
ไม่เป็นไรครับ อันนี้ครับมีอองลีเกมเมอร์มาด้วยนะครับ
ครับ
ก็มากินเลยนะครับ
กินเลยครับ
กินเลยครับผม ดูครับปลานิลตัวใหญ่
มือเปื้อน มือเปื้อน
ครับมาเพื่อน อองลีมากินเลย
ไง
บรรยากาศสุดยอดแล้วครับ
อากาศเย็นดีครับ ปลานิล ปลานิล ภูนะครับปลานิล ดงนะครับ
อันนี้สด
อร่อยมากครับ ก็มีผักด้วยนะครับ แต่งครับ อร่อยไหมอองลี
อร่อย
อร่อยครับมาดู
อร่อยครับ
นี่อองลีเกมเมอร์นะครับ ครับ ไปครับ
ใส่โลด
นี่ย่างแบบเสียบไม่เอาด้วยครับ แบบธรรมชาติเลยครับ ใช้แบบเอาชีวิตรอดในป่าครับ หาของหาปลามากินกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าคลิปหน้าอยากเห็นอย่าง แซ่บดีครับผม นี่ครับ ดูดครับดูด เอาไปกินส้มตำได้ไหมเนี่ย
กิน ได้
อร่อยไหมป๋า
อร่อยอร่อย อากาศเย็นดี
นี่ครับ
โอ้
คำใหญ่ๆครับใส่รส
หอม หอม เขาดึกไปโคตรไกลเลย ดึกไปโคตรไกลเลย2 เมตร 3 เมตร
แซ่บดีครับ
เดี๋ยว
กินนะครับ ครับคำไม่บีบเลยครับ คำไม่บีบเลยครับ มีขนมกินนะครับ ขอบคุณ
ลมเย็นใช่ปะ
ใส่รส
มีคนเบิ่งทำน้ำ
นี่ครับ บรรยากาศแบบ สุดยอดเลยครับ
น้ำหกเต็มแล้ว
ถ้าคนมักนี่เขากินได้นะครับแต่ผมไม่กินครับ อร่อยครับ
นี่
กินไปชมบรรยากาศไปครับ พี่ต๋อมเอาออกให้ กินเลย กินเนี่ยอร่อยไหมอองลี
ได้
ครับ ผักกินกับปลานะพี่ ส้มตำสุดยอดมากเลยครับ ส้มตำฝีมือแม่นุชพี่น้องครับ
ครับ
อาจจะมีเสียงบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บหลายเลยครับเพิ่นก็มาเที่ยวเพื่อนครับ
ตกปลา
เพิ่นก็มาตกปลาตกมาเที่ยวเล่นน้ำงมหอยนะครับ อากาศบ้านๆนะครับ นี่ครับทำยังไงนะครับ อือหือ
ความมันไหล มันไหลกว่า
คนมาหลายครับ
กินน่ะ
เผ็ดดิ
ไม่เผ็ด พอดี
บ่เผ็ดเลย
พอดีคำ
จริง
อืม
ปวดขาเนี่ยครับนี่ มีพุงมันครับนี่นะ ปลานิลนะครับ พุงมันครับมัน แซ่บจนได้ดูดมือครับที่นี่
แซ่บ
อันนี้กินส้มตำได้บ่นี่
ได้กินไปหลายคำหน่อย
กินก้างบ่
อู้ มาเป็นแถบ
อ๋อกองลีนก้างบ่
นี่ครับ
เป็นปลาไหล
ปลานิลทั้งดงเนี่ยมันนี่มันครับ มันสุดยอด
นา
พริกแดง
เฮ้ย
แซ่บครับแซ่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 บ นี่แหละครับ ทะเลเขื่อนบ้านผมสุดยอดดี แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่
อ่างกลางเลย
เอาที่บนแนวเอาที่บนเอา ถอดรองเท้าไว้โน่นเด้อ ถอดรองเท้าไว้โน่นเด้อ ถอดรองเท้าไว้บน
มะเขือเทศ หวานครับ หวานไม่เปรี้ยว
ได้บนในพัน
นายพัน
นายพรานคือนักล่า
นักตกปลา มันเป็นนายพราน
แซ่บดีครับ
เวลาคอยลงเด้อ
เอาตรงนี้
เอาแบบดีๆเนี่ย
แซ่บอีหลี ยังรสเหรอ
นี่ก็เยอะนี่ก็เยอะ
บรรยากาศครับ
ตาหาถุงไปมีถุงมาไหนอยู่ไหน นี่งุ้มหา นี่
มีคนไหม
โอ้แย่จังมาแย่ครับว่าบริหารแนวใดบุนี่
แซ่บครับแซ่บ
ตายตายว่ากัน ยังไว้เลยไหมเหยียบ
มากินปลาเผาครับ
ครับผม พวกกันเจ๊ขึ้นไปก็ว่ามีงานเฮ็ดแหม นี่นี่นี่ นี่จับนี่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 
แซ่บดีครับแซ่บบางนี้
ล่างดีล่าง
แซ่บ
ล่างน้ำเขาขึ้นให้
อิ่มมั้ยน่ะ
อิ่ม
ห้องไปงุ้มหอยเนาะ
เนี่ยได้เยี่ยมได้ยังแห้ง
ห้อนเดียว
เก็บไว้ เดี๋ยวเอาว่างมาก่อน เอาว่างมาก่อน
เด็กน้อย
เนี่ย มีนานะครับ นี่จะลูกหลาน ย่างแบบ ไม่เสียบไว้เลยนะ
เอาตั้งไว้นั่นน่ะเอาตั้งไว้นั่นน่ะ เอาตั้งไว้ร้านหินน่ะ
เขาไม่ได้จ่าย
เฮ้ยมันต้องมีเบียร์ด้วย
ทำไปทั่ว โอ้แซ่บ
เก็บไว้
เพียหอยมีอยู่
กินแล้วเก็บไว้
ที่จับเก็บได้หลายอยู่น่ะ หลายเลยเด้อ
โอ้ย
ครับ ตำกัวแซ่บครับ
แซ่บ
เมนูตำแซ่บครับ
เออเอาไหม
แซ่บดี เอาหนึ่งเนี่ยเอาดิ นี่เอาดิ
เออ
เอาดิเนี่ย โอ้คำไงเนี่ยให้น้องครับ กินแล้วเนี่ย
คนนึงอิ่มไปแล้ว
จกหาจกหา นี่ยังไกลไหม
นี่ครับแซ่บดี บางทีอาจจะเปลี่ยนแนวนะครับ
นี่ยังเหยียบมันขึ้นหาไป
มันยังไงครับ
อีหลาจะลงลึกเด้อ เอาไปบ้างนะเอาไปบ้างนะวางกันนะ
มันหัวมันเลยครับ หัวมันนะ กินได้อีกสดนะ
มัน
มือเปลี่ยนเบิดครับ
เด็กน้อย
ระวังตกด้วยนี่นะ
ว้า
แซ่บครับผม
ไปขึ้นมา
ดูบรรยากาศครับ ปลานิลแซ่บๆ เนี่ย ตรงนี้กินยั่วครับ พูดเหรอ
น้ำหกเต็มเลย
อื้อหือ เบิดแล้วครับ มึงครับ เกลี้ยงตับเลย เอา คลิปนี้ครับ พอเท่านี้นะครับ
เหยียบจับเบียร์ลง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คอมเมนต์บอกน้องเด้อว่าให้เฮ็ดหยังครับ อันนี้ปิดคลิปไว้ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ